สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1619 ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดจะสละหรือจำหน่ายจ่ายโอนโดยประการใด ซึ่งสิทธิ์อันหากจะมีในภายหน้าในการสืบมรดกผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นไม่ได้ จากมาตราดังกล่าวนะคะ ผู้ใดจะสละมรดกล่วงหน้าก่อนเจ้ามรดกตายไม่ได้ เพราะขณะที่ตนได้สละมรดกนั้น ยังไม่มีการรับมรดกแต่อย่างใด และยังไม่แน่นอนว่าตนจะได้รับมรดกนั้นๆหรือไม่ ดังนั้นการสละมรดกจะเกิดมีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเจ้ามรดกได้เสียชีวิตแล้ว และทายาทผู้นั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกไม่ว่าในฐานะทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรมก็ตาม ด้วยเหตุนี้ ถ้ามีการสละมรดกล่วงหน้าของทายาทแล้ว ก็ถือว่าไม่มีการสละมรดกแต่อย่างใดค่ะ ทายาทผู้นั้นยังคงมีสิทธิ์เป็นผู้รับมรดกต่อไป ยกตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่ 1419/2592 ผู้รับมรดกทำหนังสือเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความในการสละมรดกและลงชื่อในเอกสารแล้วมอบแก่ทายาทอื่น ผู้รับมรดกคนอื่นที่ไม่ได้สละสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องลงลายมือชื่อด้วย ก็ย่อมมีผลบังคับถือเป็นการสละมรดกแล้ว คำพิพากษาฎีกาที่ 466/2505 การสละมรดกก่อนเจ้ามรดกถึงแก่กรรม เป็นการขัดกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1619 ย่อมเสียไปแล้ว ไม่มีทางแสดงเจตนาให้กลับมีผลขึ้นอีก อย่างไรก็ตาม ถ้าหากภายหลังที่เจ้ามรดกถึงแก่กรรมแล้ว ยังมีความตั้งใจสละมรดกอยู่เช่นเดิม ก็ต้องมีการแสดงเจตนาใหม่ให้ถูกต้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1612 อีกชั้นหนึ่งค่ะ ต่อมามาตรา 1620 ได้บัญญัติไว้ว่า วรรคหนึ่ง ถ้าผู้ใดตายโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ หรือทำพินัยกรรมไว้แต่ไม่มีผลบังคับได้ ให้ปันทรัพย์มรดกทั้งหมดแก่ทายาทโดยธรรมของผู้ตายนั้นตามกฎหมาย ถ้าผู้ใดตายโดยได้ทำพินัยกรรมไว้ แต่พินัยกรรมนั้นจำหน่ายทรัพย์ หรือมีผลบังคับได้แต่เพียงบางส่วนแห่งทรัพย์มรดก ให้ปันส่วนที่มิได้จำหน่ายโดยพินัยกรรม หรือส่วนที่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับให้แก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย ตามมาตรานี้ต้องพิจารณาก่อนว่าผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้หรือไม่ และพินัยกรรมนั้นมีผลหรือไม่ ซึ่งการทำหรือไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ แต่ไม่มีผล ขออภัยค่ะ ซึ่งการทำหรือไม่ได้ทำพินัยกรรมมีผลต่อทายาทโดยธรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1620 ก็คือ ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้หรือทำพินัยกรรมไว้ แต่ไม่มีผลบังคับทั้งหมด เช่น ไม่ถูกแบบ หรือผู้ทำพินัยกรรมอายุไม่ถึง 15 ปีบริบูรณ์ ต้องนำทรัพย์สินทั้งหมดแบ่งให้แก่ทายาทโดยธรรม แต่ถ้าทำพินัยกรรมและพินัยกรรมนั้นจำหน่ายทรัพย์บางส่วน หรือมีผลใช้บังคับได้บางส่วน เช่น ผู้รับพินัยกรรมบางคนตายก่อนเจ้ามรดก ก็ให้ปันส่วนที่มิได้จำหน่ายโดยพินัยกรรม หรือส่วนที่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับแก่ทายาทโดยธรรม ทั้งนี้ถ้าได้ทำพินัยกรรมและพินัยกรรมมีผลบังคับทั้งหมด ตัวทายาทโดยธรรมก็หมดสิทธิ์ในทรัพย์มรดกนั้น นอกจากนี้แม้ทายาทโดยธรรมจะได้ทรัพย์สินจากผู้ตายตามพินัยกรรมแล้วก็ตาม หากมีทรัพย์มรดกที่ยังเหลืออยู่ นอกจากที่จำหน่ายโดยพินัยกรรมแล้วทายาทโดยธรรมผู้นั้น ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเอาส่วนที่เหลืออยู่ได้ตามสิทธิ์ของตนในฐานะทายาทโดยธรรมอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ